ผ้าสีน่ามองดอกสวยลายชัด ผืนนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ เป็นสีตัดกันที่ลงตัวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวครูรินจะค่อยๆอธิบายนะคะว่าลงตัวอย่างไรบ้าง ภาพรวมนะคะ หัวแดงเชิงแดงค่ะ แล้วก็เป็นซิ่นตาว้า หัวเป็นผ้าทอมือแท้นะคะของจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ เลือกใช้สีแดงที่เข้ากับเฉดบริเวณริ้วบนตัวซิ่นแบบนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชม ทำให้สีตัดกันแล้วสวยน่ามอง เพราะว่า จับมาจับคู่สีกันได้ทั้งหัวแล้วก็ตัวด้วยค่ะ สีนะคะ พอเข้าไปใกล้ๆอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ แต่ว่าภาพรวมเป็นสีเขียวใบไม้นะคะ แบบนี้เลยสีเขียวอ่อนค่ะ ริ้วสีแดงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ความงามไม่ใช่อยู่แค่ตัวซิ่นเท่านั้นนะคะ ยังอยู่ที่เชิงด้วยค่ะ เชิงนะคะเป็นองค์ประกอบอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นลายที่เป็นลายประยุกต์ค่ะ คล้ายๆลายชาววังเนี่ยค่ะ สีไกลๆแบบนี้ได้สีจริงค่ะ สวยทนมากนะคะ ผ้าแบบนี้การันตีว่าทอมือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม และราคาไม่แรงด้วยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เราเย็บติดกันไว้แล้วเป็นวงกลมค่ะ นี่คือบริเวณรอยเย็บนะคะ เป๊ะแบบนี้เลยค่ะใส่ใจนะคะ แม้บริเวณนี้จะอยู่ด้านในของซิ่นก็ตามนะคะ หากคุณนุ่งซิ่นเป็นคุณนุ่งได้เลย หากนุ่งซิ่นไม่เป็นแกะบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นำไปตัดสำเร็จได้อีกด้วยนะคะ สีนี้ลายนี้มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นหากสนใจรีบทักถามไถ่จับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ